เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้นะ
ตรงนั้น
ถนนดิมาตรงถนนดิ
ปักไปปักไปปักไปรอก่อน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 
ตกเชลตกเชลตก
ไปก่อนยิงรถนาโนไปก่อน
คนโดนรถชนมันจะชนคน
รอก่อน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 รอรถมันเข้าเยอะๆรถมันสีดำรถมันสีดำรถมันสีดำเยอะรอรถสีดำเยอะๆแล้วปัก EMP เลย
ไอ้กลางสองคน
เพื่อนถ่ายออก
จัดวาง EMP นะวางแล้วนะวางแล้วนะ
พี่ชยาแคส
ออกไปนะออกไปนะออกไปนะวางแล้ว
คนตกเราเข้า EMP เลยก็ได้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
อย่าลงอย่าลงห้าม เพื่อนตกปล่อยปล่อยตกไปเลยเพื่อนตกปล่อยตกไปเลย บัมก่อน
มันมีตัวไอ้นี่ซ่อมรถอ่ะยิงเบอร์นาโนมัน
แต่รับเพื่อนได้แวะรับ
นาโนมันแตกแล้ว
ก่อนนะ ฝั่งมันตกคนนะ
ขึ้นขึ้น
ซินขึ้นได้ไหมซินปัก EMP ได้ไหม ปัก EMP ได้ไหม
ไม่ใช่หนูพี่ชยาพี่ชยา
ใครอยู่ใกล้ตึกอะวิ่งออกมาตรงวงเราแทนได้ไหม
พี่ชยาปากพี่ชยาปาก
เพื่อนโดนซ้ำอยู่ในวงเพื่อนโดนซ้ำอยู่ในวง โดนซ้ำอยู่ในวงเพื่อนโดนซ้ำอยู่ในวงกลับมารวมตรง EMP ก่อนกลับมารวม
ตายแล้วนะเพื่อนตายคู่แล้วเหรอ
ตายคู่เลย
บัมรถมันเข้าไปดิ
กินเอง
เพื่อนตายอยู่ในวงสองคนอ่ะ
รู้เลยว่าคนดูหรือรถมันทีนี้
ก็แคสนะ
ดูใกล้เกิน
ก็เหลือ20 คนเอง
เฮียแคสเยอะไปปะ
ฝั่งมันก็มีแคส
เบิร์นเห็นมันก็ยิงเบิร์นนาโนไปก่อน
มันมานาโนมาซ่าน
เขียวเนี่ยมันแม็กเขียวอ่ะ
บัมไปก่อนบัมไปก่อน ช่วยเพื่อนนะอย่าเพิ่งลงช่วยเพื่อนนะรถมันส่วนมากคันสีดำ
เออบี้ไม่มีนาโนใช่ไหม
หมดอ่ะ
สวัสดีครับเตง
ตรง EMP ได้ไหม
มันลงซ้ำเพื่อนนะ
กลับมาตรง EMP ได้ไหมกลับมาตรง EMP นะวนตรง EMP อย่าแยกโดน
ทำไมคนเหลือน้อย
น่าจะแคสนะพี่
แขกกันเยอะชิบหายเลย
บัมอ่ะบัมเลิกแฮกกันอ่ะ
เปลี่ยนสีรถเลยว่ะ
ใครที่ขับวนหลังโกดังมีปะเพื่อนเราอ่ะ
วาน
โอเคงั้นพี่ cover ให้หน่อยแป๊บนึง อันนี้ใครข้างหลังระวังนะอันนี้มันปะ
อินป้าที่ขับหลังโกดังอ่ะ
หนู เออนาโนมันให้ได้มากที่สุดอ่ะ
หายไปทีละคนทีละคนวันที่ยังไม่ได้ไฟเลย
อย่าออกวงนอกนะ
มีคนแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนชุบกลางไฟยิงให้เพื่อนหน่อยดีที่จะไปเอาเพื่อนตรงกลางไฟเห็นป้าในอันเนี้ย เพื่อนสักคนหนึ่งปืนบนรถ
โอ้ยเหี้ย
ตายอ่ะ
มันตายในวงอีกแล้ว
ตามนะมันตามนะ
ไหนไหนครับติง
โคตรเยอะเลยอะเหลือ15แล้วเนี่ยดูดิ
มันก็แคสเหมือนกัน มันก็แคสมันก็แคสเห็นมีหล่นรถ
เอ๊ะ
เอาไปเลยไปเลย
มีใครเข้ามา
แล้วไอติม
สนุกอะเหมือนเล่นเกมขับรถอะตอนเนี้ย ไม่มีคงไม่มีแคสด้วย
กลางเพื่อนหายไปศพหนึ่งนะน่าจะแคสเพื่อนเราอะ
นี่หมดแล้ว
ลงตกไปสองอะนะที่อยู่ที่พื้นสองคน
เพื่อนจะไปชูเพื่อน ไปนี่หน่อยได้ปะ
ลงยังวะ
ตกวิ่งเข้าไปหาเพื่อนได้ไหม
ตัวชุบอยู่ไหมชุบอยู่ชุบเพื่อนอยู่ เพื่อนเกิดนะเพื่อนเกิด
หนีเอามาซ่อมรถนะ
จะชุบต่อ ปืนบนรถให้หน่อย
ล่างม่วงของมันล่างม่วงของมันล่างม่วงของมัน ดำล่างม่วงของมัน
เนี่ย ต้องเอารถเปลี่ยนรถ
พยายามขึ้นรถให้ได้
นี่พี่ตายละ
ไม่ตายนะหนูไม่ตายนะมันตายแล้วมันตาย
มันตาย
มันตายใช่มันตายถือกะถือ
ถือไว้ถือเปลี่ยนปืนเลยถือเปลี่ยนปืนศพมันอะ
EMP ลูก
ปืนวนไฟเราอยู่กี่คนวะเนี่ย
เราขอไอติมหน่อย
หนูยังอยู่ ชาวบ้านเยอะแล้วมันงงอ่ะ
เลย
หือ ออกไงอะทีเนี้ยไอ้เหี้ย
ไหนอาซิน
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกัน ยังวนไฟอยู่ใช่ไหม
ยังวนอยู่
ยังวนอยู่พี่ยังวนอยู่
เราอย่าลงเยอะนะไม่ต้องปัด
ไม่ลงไม่ได้ลงวนอยู่
ใน EMP อ่ะใครมีนาโนยังไม่ต้องใส่นะยังมันจะเบิร์น
ใส่เลยนะไม่ต้องใส่นะ
ไม่ค่อยใส่ตอนแบบตอนมันลงไฟอ่ะจะได้แบบ
พี่โดนเก็บตรงที่อายุมาส่งพี่อะอายุ
มึงส่งกันตรงไหนอ่ะ
พี่หนูไปไม่ได้หนูถือศพเปลี่ยนปืนอยู่
มันมาเจอพี่ได้ไงพี่ออกมาแล้วพี่ไม่มาเจอมันอะ
ไม้ได้พี่
ปืนวนรถมันยังเยอะอยู่นะ
ข้างโกดังแล้วคิวอะ
มีปืนบนรถรับได้ปะ
ทางไหนอะพี่คิว
ใน EMP ตรง
จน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 
เฮ้ยมึงเห็นคนไหม
จนขึ้นขึ้น
ดำข้างนอกมีเพื่อนเราปะมีใครขับแม็กดำปะ
พี่เอ้ยพี่ขับขอติดตา
ปืนบนไฟเรามีใครขับแม็กดำไหม
นี่
กลับเข้าไปใน
ตกตรงข้างๆโกดัง
EMP ไปตรงนั้นนะปักเลย
นี่อีน้องกระต่ายนั่งรถสี่แล้วเนี่ย
ไอ้จูนช่วยพี่ยิงข้างหลังหน่อย
มีใครมีไอติมแม้แบ่งปันกันหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอติมโอ้โห ชีวิต
ไฟให้ได้ข้าวโพด
จูนช่วยยิงหน่อยจูน
ตามมานะ
เห็น
หมดนะ ถืออยู่
ไม่มีใครมี EMP แล้วเหรอ
มีพี่มี
ทำไมเราลงเยอะจังเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งปักพี่อย่าเพิ่งปัก
จะปักทำไมยังไม่ต้อง
แล้วทำไมเราลงเยอะกันจังเลยอะ
เยอะจัง
ไม่รถข้างๆของใครซ่อม ได้ไหม
ซ่อมรถได้ไหม
ถ้าขึ้นได้อะซ่อมแล้วขึ้นเลย
เดี๋ยวเราลี้ภัยกัน
ใกล้ซ่อมแล้วขึ้นเลยก็ได้นะคนที่มีปืนอ่ะ
มีรถปะ
มี
ขอปืนวนไฟช่วยหลังโกดังให้หน่อยดิช่วยหลังโกดังหน่อย
เยอะต้องซ่อมไปช่วยขวัญวะ
ไฟมาช่วยหลังโกดังหน่อย
ไปช่วยก่อนก็ได้พี่ ต้องก่อนซ่อมก่อน
ดำ4 คันเลยเหรอ
ไม่ต้องละไม่ต้องละปืนวนไฟไม่ต้องละไม่ขึ้นรถละ
ตกรถเยอะจังวะ
รถเลย
อะไรเพื่อนไม่ค่อยชอบแบบไม่โฉบไปซ่อมรถอะพี่
ตรงนู้น
คือเพื่อนแบบรถไม่ไหวเพื่อนก็เล่นอยู่อย่างนั้นอะ
ขอไปเปลี่ยนรถก่อนได้ปะขอไปเบิกรถได้ปะ
ได้
มันร่วงเยอะนะ
เขาลงแล้วนะ
มันน่าจะลงแล้วมันน่าจะลง
มันลงแล้วอะเฮีย
เออไปเล่นเล่นก่อนก็ได้พี่ ไม่เป็นไรอะวัน
แต่เจ้าไม่มีรถอะ
ใส่นาโนด้วย
นั่นแหละเล่นตรงไฟพี่เฟยบ่นอีกไหมเออ
ลงไฟก็ได้ หรือไม่ก็ช่วยพี่ยิงข้างบนก็ได้
ปักแล้วปักแล้วปักแล้ว
ช่วยพี่พิงยิงข้างบนก่อน
ตามนะได้ศพแล้วถือปืนเลยไม่มีเอามารวมกันแล้วนะศพอ่ะ
ถือปืนได้ศพอุ้มศพ
ไม่ไหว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 กูมาแล้วไหวไหว
อย่าชน
ดีนะเล่นดีๆนะเล่นดีๆนะ ให้เยอะๆอย่าให้มันเอาเพื่อนไป
อย่าเพิ่งใส่นาโนนะอย่าเพิ่งใส่นาโนที่
มันจะรับเพื่อนมันจะรับเพื่อนชนก่อน
ชนชนชนหน่อย
สอรี่ เสียการส่งตัว
ขึ้นรถใหญ่มันขึ้นรถ
ระวังมันวาง EMP นะพี่
เต็กตังหน่อยดิ
ศพแล้วศพเพื่อนไปอ่ะ
เอาลงมาเล่นอยู่นะ
เออเพื่อนเราปะ
ถ้าได้ศพมันก็ถือศพเปลี่ยนปืนสิ
ตัวได้ตัวเพื่อนรักจุนนี่ เพื่อนรักจุนเอาดิจุน
เอาเหรอครับเพื่อน
ใครมีรถขึ้นรถหน่อย
ยิงในไฟหน่อย
ได้ขึ้นรถก่อนใครขึ้นรถได้ขึ้นรถก่อน ปืนวนไฟวนหน่อยปืนวนหน่อยปืนวนหน่อย ที่เดียวกันดิมันแยกสองไฟเนี่ยกลับไปหาเพื่อน
ฟังเพื่อนฟังเพื่อนอย่าหัวดับอย่าหัวดับอย่าหัวดับ
ตายเยอะแล้วนะ
กองกับเพื่อนนะไม่เล่น
ตายเยอะแล้วนะเพื่อนตายเยอะแล้วนะ
กลับไปหาเพื่อนกลับไปหาเพื่อนข้างหลังดิอย่าแยกสองวง
ชุบด้วยดิมึงเล่นมึงชุบด้วยดิ
วงบ้านเราดิมึงเล่นวงบ้านเรา
ดำดำรอบไฟดี
แม็กเขียวมันแม็กเขียวมันซนแม็กเขียว
กูก็ซุนตอนเนี้ย
ไม่ขึ้นรถมาหลังบ้านมันกับพี่คนนึงขึ้นรถมาหลังบ้านมันกับพี่คนนึง
ฟัง
ปืนอ่ะปืนอ่ะปืนอ่ะใครมึงนั่งสองคนมึงก็ไปจุ่มหลังบ้านมึงดิคันเมื่อกี้
ไป
ไปจุ่มหลังบ้านมันคนนึง
ล็อกรถ
จุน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 
รถล็อกนะ
ใครรู้มึงนั่งสองคน
จุนโดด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 
เอ็นมารับหน่อย
เอาไปดิ
เล่นอยู่วงเราไว้ก่อนเล่นอยู่วงเราไว้ไฟกลางอ่ะ
เดี๋ยวส่งรถให้
เคลียร์ไปทีละ wave มึงต้องเคลียร์ไปทีละ wave นะดึงเพื่อนไปอีกใครเล่นปืนมึงกลับมาตรงนี้ดิ
ไม่ดึงศพมันออกวะ
มาเล่นมึงกลับมาเล่นตรงบ้านมันหยิบปืนน่ะ
ฮัลโหลเอาเพื่อนหน่อย
กระสุนหมด
ศพมันมาหน่อยดึงศพมันมาหน่อยเร็ว
ๆศพเพื่อนกลับมาดึงศพเพื่อนกลับมา
ไปเล่นบ้านไว้
กระสุนหมดจะพึ่งนะ
ถือปืนไม่เอาศพทิ้งไม่เอาศพทิ้งฟัง ปืนไปไล่ถือศพให้หมดเลย
มาหน่อย
ขอออกไปซ่อมก่อนนะกระสุนหมดด้วย
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนดึงศพมันมาเปลี่ยนปืน
กลับมาพ่อกลับมาพ่อกลับมา
ใครมีชัวร์ไปจุ่มหลังบ้านคนนึงหลังบ้านมันอ่ะ
ไปเอาเพื่อนหน่อย
เนี่ย
หลังบ้านเราต้องกลับมาเลี้ยงหลังบ้านด้วยเอ้ยหัวขาวระวัง
มาดึงศพมันมา
แม่งดิ
รถ ปืนบนรถมัน
ดำรอบนอกอะยิงหน่อยดี
ชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
รถเอาไปอะมองเพื่อนด้วย
หลังบ้านมันเยอะหลังบ้านมันเยอะแล้วนะ ใครมีชุบออป่ะ
หายดิใครมีชุบออไปจุ่มหลังบ้านมันดิ
มีชุบออรู้หน้าที่ตัวเองหน่อย เขาไม่มีเขาทำไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยวยิงให้ชุบเดี๋ยวยิงให้
ต้องออกไปเติมกระสุนข้างนอกนะ
ถูกป่ะ
ไม่
ไปหลังบ้านน่ะมันมาชุบ
ได้ไหมเดี๋ยวยิงให้ชุบเลยไม่ต้อง
ใครมีชุบออไหมชุบเลยชุบออเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนมี MP เพื่อนมี MP เอ้ยเพื่อนมีเกาะอย่ายิง
เอ้ย
นาโน
น้ำมันจะหมดพ่อมึงไอ้เหี้ย ชีวิตกูนี่แม่งร้อยพันปัญหา ขอแป๊บขอแป๊บ อ้าว หลายร้อยเรื่องราวมากคุณพี่โอ้ย
กดหลังบ้านมันอยู่กูกดนาโนหลังบ้าน
ตายหมดแล้ว
เพื่อนเอาไปในโกดังเพื่อนโดนเอาไปในโกดัง
อยู่ฝั่งโกดังขวามือ ข้างหลังอะ
โกดังสองคนอะ ไปติดใช่ไหมฮัลโหล
มันเอาขึ้นข้างบนโกดังนะ
โกดังเยอะ
โอ้กูชุบเพื่อนไม่ได้เลย เฮีย เหลือ11แล้วเอาไงในไฟยังเยอะอยู่ไหม
ยังเล่นได้อยู่
เพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
โดนมันไล่อยู่รอบนอกเนี่ยอยู่ไหนกัน
อยู่หลังบ้านมันหลังบ้าน
โกดังเยอะมากศพเราอ่ะ
ดีไปดีดันไปพร้อมกันดีเอาเพื่อนอ่ะ
เพื่อนหน่อยดันเอาเพื่อนหน่อย
พร้อมกันนะ
ออกก่อนนะรถจะพัง
โอ้โหเฟย
โดนไล่สองอะอยู่ไหนกันอะฝันช่วยหน่อยดิ
เอ้ยแม่งวับ
กูอยู่รอบๆเนี่ย
กูอยู่โกดังสนามบินโดนไล่สอง รถกูจะพังแล้วเนี่ย
ไอ้ปืน
แม่ข่าวนะมึงคันไหนอะมาช่วยกูหน่อยดิ
โอ้เพื่อนอะ
ฝันอยู่ไหนเนี่ยรถกูซุ่มหมดแล้วเนี่ย
กูอยู่ข้างนอก
ควายเอ้ยกูอยู่ในไฟเนี่ยรถกูพังแล้วเนี่ย
มึงมาขึ้นรถกู
เฟยอยู่ตรงไหนเฟยอยู่ตรงไหนบอกพิกัดหน่อย
อยู่ตรงไฟเลยตรงไฟเลยแม็กขาวโดนบัมอยู่เนี่ย ใครมีชุบออป้าในวงนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ถือศพแล้ว
น้องเล่นอยู่ข้างในโกดัง3 คนอะ
พังละ
กูขับแม็กดำ
กี่เข้าไปชูเพื่อน
กูอยู่ข้างโกดังตรงที่เรารวมกันตอนแรกเนี่ย
มากกว่า2อีกมีมากกว่า2เพื่อนน้องยังเล่นอยู่
ในโกดังมึงไม่ดึงเพื่อนวะ
น้องเล่น4คนนะ
อะไรกัน
มา
โอ้ sorry ตรงนี้ไม่เห็นจริง
ชุบได้ปะชุบได้ปะกี่
กี่ชุบได้ไหม
โดนอยู่ข้างนอกมาช่วยกูก่อน
ไปรถวิ่งออกไปกูยิงให้ชุบเพื่อนวิ่งออก
ไว้เนี่ย
นอกตรงไหนเฟยไม่เจอ
ตรงที่เรารวมกันตอนแรกเนี่ยมันยากตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เอาเฟยไปขึ้นรถ
เนี่ยใครเนี่ย
ไปขึ้นรถเอ้ย
อากี่โดนเม็ดเดียวเลยอ่ะ
มันเลยนะ
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
ออกเถอะออกเถอะ
ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยัง
ขึ้นแล้ว
รถได้คนหนึ่งนะมีใครขึ้นได้ปะในโกดังอ่ะพี่หิ้วได้คนหนึ่งพี่เอาไปได้คนหนึ่ง ดำอ่ะ พี่ไม่ก็ขึ้นไม่ได้ละ
โอ้ย งั้นออกเลยใช่ไหมออกแล้วนะ ต้องออกแล้วอะไม่งั้นตาม มีใครโดนไล่ปะ
ตามทางออกเลยก็ได้นะ ออกได้แค่3ที่เองนี่
กูยังไม่เห็นใครชุบออเลยไอ้เหี้ยมีไว้ให้ทำไมวะ
ใครมารับคิวได้ปะ
ไหน
อยู่ในโกดังอะ
ทางไหนโกดังแรก ฮะ โกดังที่มันไฟหรือโกดังไหน
ไฟอะตรงกล่องแดงอะ
บอก EMP ได้ไหมคนนึงเดี๋ยวช่วยยิง
เอาไง
เห็นมึงแล้วหรอกเหรอฮะ
มันถือศพแล้วไม่ใช่หรอ
มันถือศพแล้ว
วาง EMP รถมันอะ
ยังเล่นอยู่ข้างในอยู่คนหนึ่งอยู่เลยนะ
เออคิวเนี่ยอยู่คนเดียว
เอาไง
ทำไมตำรวจไม่มาดงมาดักหน้าไอ้นี่บ้างวะเหมือนของเราอะ เนี่ย
หรือจะวาง EMP ตรงทางออก
หนูกำลังกลับไปดูพี่
เดี๋ยวพี่เอาทางออกหลักตรงโกดังที่เราเคยรวม เดี๋ยวพี่วางตรงนั้นนะ
พี่วาง EMP ทางออกหนูจะวาง EMP ทางออกเหมือนกัน
มันออก3ทางนะ
มันห่อไปแล้วเหรอ
ยัง
พี่แคร์มาวาง EMP ทางออกเร็วพี่
พี่วางแล้วพี่วางฝั่งนี้แล้ว
ฝั่งไหนอะ
ฝั่งซ้ายสุด ฝั่งริมเลอะ ฝันวางตรงไหนอะ มันมีแค่3ทางพี่วางที่1แล้วอะ
วางแล้ว
มันมีทางออกหลังไอ้นี่ได้นะ
ออกตรงโกดังสนามบินอะ
ใช่ตรงโกดังอะระวังรีบมาหน่อย
ก็วางไปแล้ว
ห่อแล้ว
อันเดียวพี่มาวางอีกทางนึงได้ไหมหนูโคมให้ทางออกไอ้ที่เราชอบซ้อมกันอะตรงที่มันเป็นไอ้มีเครื่องบินอะ
เนี่ยนะ
ทางสนามบินอะ
ฝันใช่ป่ะเนี่ย
มันออกแล้ว
วางเลย
เร็วเร็วมันออกมาแล้วมันมาแล้วฮัลโหล
พี่มาต่อทางนู้นเร็ว
ฝันครบหน่อยครบหน่อยกำลังโอ้ไปแล้ว
เดี๋ยวมา เอามา พี่มาวางอีกอันมาวางอีกอันอีกฝั่งนึงอีกฝั่ง
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หนูก็หมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเรามาดักมันทางนี้มาดักมันทางออกอีกทางนึงที่เหลือ
เริ่มออกมันไล่ไหว
ขอซ่อมรถแป๊บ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 
รีบมาหน่อย
เอ้ย
ทะลุวง EMP ออกไปนะมันขับทะลุ EMP ออกไป
ชีวิตกูจะบ้า
ออกทางเลาะทะเลอ่ะพี่มันเลาะทะเล
หมดเลยตอนเนี้ย
แค่มาวางดิ
EMP หมดแล้ว
ถึงกูไม่มี
พี่มีใครว่างมารับไหมหนูอยู่ตรงวายวูดอะตรงป้ายวายวูดอะ
เดี๋ยวเฟยไปเดี๋ยวเฟยไป
ครับ
อ๋อตรงนี้
ตำรวจช่วยกับหวานได้2เคสนะหวานได้มา2เคสนะ
ขึ้นยึกยือไปเลยหวานถ้าได้ช่วยเสร็จแล้วขึ้นยึกยือไปเลยปล่อยให้ตลอไปส่งเพื่อนเลย
มาวะ
เพื่อนโดน ตำรวจไล่
เดี๋ยวมองที่ไหน
หนูเกิดนะแต่ว่าเดี๋ยวหนูขอไอ้นี่ก่อนพี่ก๊อฟแกลงหัว
หน้าประตูยังมีอยู่เลยนะฮัลโหลทางออกอะทางออกยังวนอยู่เลยนะรอช่วยเพื่อนอยู่
เฮียกูไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย